รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ โดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ รู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ วันนี้ผมชุติพงศ์สมทรัพย์กลับมารับใช้นะครับ เรื่องของภาษียังคงติดตามกันต่อเนื่องครับ ท่านผู้ฟังได้รู้จักว่าภาระภาษีในฐานะที่ท่านเป็นประชาชนคนไทยนั้น มีมาอย่างไร และได้ทราบเบื้องต้นว่าเงินได้พึงประเมินนั้นได้แก่สิ่งใดบ้าง ในวันนี้เราจะมาดูสิครับว่าท่านผู้ฟังเมื่อมีเงินได้พึงประเมินอย่างที่เราคุยกันมาครั้งก่อนๆแล้ว ตัวท่านผู้ฟังเองมีหน้าที่ต้องชำระภาษีเงินได้ประจำปีหรือไม่ แยกกันนะครับ แยกกันระหว่างว่าสิ่งที่ท่านได้มาตลอดปีภาษีที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งได้แก่เงินสด ทรัพย์สินอื่นนอกจากเงิน ประโยชน์อย่างอื่นที่ได้รับและคำนวณเป็นเงินได้ ภาษีที่คนอื่นออกให้ เครดิตภาษีเงินปันผล เงินได้ต่างๆ ทั้งสี่ประเภทที่ท่านได้รับนั้น แม้จะอยู่ในมือของท่าน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องไปชำระภาษีในทุกรายการ เราดูที่ตรงไหนครับ เราดูที่ตรงนี้ครับ ตามประมวลรัษฎากรแล้ว หน้าที่ในการชำระภาษีนั้นจะแบ่งออกเป็นหลักใหญ่ๆ สองเรื่องครับ หลักที่หนึ่งคือเราจะพิจารณาว่า ท่านผู้ฟังมีแหล่งเงินได้จากที่ใด ในประเทศหรือนอกประเทศ และท่านผู้ฟังอยู่ในฐานะที่เป็นผู้อยู่ในประเทศไทยหรือไม่ อันนี้มีความสำคัญ ลองไปดูหลักที่หนึ่งกันครับ ถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้มีหน้าที่งานในประเทศไทย หรือกิจการที่ท่านผู้ฟังทำอยู่ในประเทศไทย หรือกิจการของนายจ้างของท่านผู้ฟังทำในประเทศไทย หรือทรัพย์สินของท่านผู้ฟังอยู่ในประเทศไทย ทั้งสี่เรื่องนี้หากเกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ว่าเงินได้ของท่านผู้ฟังนั้น ท่านผู้ฟังจะได้รับจากในประเทศ หรือได้จากนอกประเทศ ท่านผู้ฟังมีหน้าที่จะต้องนำเงินได้พึงประเมินนั้น ไปเสียภาษีครับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้ฟังเป็นลูกจ้าง อยู่ในบริษัทห้างร้านในประเทศไทย แสดงว่าท่านผู้ฟังมีหน้าที่งานในประเทศไทย แม้ในปีนั้นท่านผู้ฟังจะอยู่ในประเทศไทย ระยะเวลาหนึ่ง และรับเงินเดือนจากนายจ้างในประเทศไทย แต่อีกระยะเวลาหนึ่ง นายจ้างได้ส่งท่านไปปฏิบัติงานต่างประเทศ และส่งเงินไปให้ท่านที่ต่างประเทศ อย่างนี้ไม่ต้องพิจารณาเลยครับว่าเงินได้ที่ได้รับนั้นท่านจะได้รับในต่างประเทศหรือไม่ พิจารณาแต่เพียงว่านี่คือหน้าที่งานที่ท่านทำอยู่ในประเทศไทย อย่างนี้ต้องเสียภาษีครับ ถือเป็นหลักแหล่งเงินได้ในประเทศ หรือท่านผู้ฟังประกอบกิจการเองในประเทศไทย มีร้านอาหาร มีโรงงาน เงินได้ที่เกิดขึ้นจากกิจการของท่านผู้ฟังในประเทศไทย ย่อมเป็นหลักแหล่งเงินได้ในประเทศ ท่านผู้ฟังก็มีหน้าที่ในการชำระภาษี หรือกิจการของนายจ้างทำในประเทศไทย กิจการของนายจ้างนั้นอยู่ในประเทศไทย แต่ตัวท่านเองนั้นทำงานให้กับกิจการของนายจ้าง ดังว่านี้อยู่ที่ต่างประเทศ ถ้าอย่างนี้แม้ตัวท่านเองจะไม่ได้ดำเนินกิจการงาน หรือกิจกรรมในชีวิตใดๆในประเทศไทย ในปีภาษีที่ผ่านมา แต่เนื่องจากกิจการของนายจ้างของท่านนั้นอยู่ในประเทศไทย ท่านย่อมมีหน้าที่ในการชำระภาษีจากหลักแหล่งเงินได้ในประเทศ สุดท้ายครับ ท่านฟังมีที่ดิน ท่านฟังมีรถยนต์ คือมีทรัพย์สินใดๆ ของท่านผู้ฟังอยู่ในประเทศไทย แม้ตัวท่านเองจะท่องเที่ยวอยู่ทั่วโลก หรืออยู่ที่ประเทศโน้นประเทศนี้ ตลอดปีภาษีที่ผ่านมา ปรากฏว่าที่ดินของท่านผู้ฟังที่ให้เช่าอยู่ในประเทศไทยนั้น มีเงินได้ ทรัพย์สินที่ท่านมีก็ให้เช่ามีเงินได้ เกิดขึ้นในประเทศไทยจากทรัพย์สินเหล่านั้น อย่างนี้ท่านผู้ฟังก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีจากหลักแหล่งเงินได้ในประเทศครับ เข้าใจไม่ยากใช่ไหมครับ ภาษีเงินได้จากหลักแหล่งในประเทศ ค่อยๆติดตามเราต่อไปนะครับ วันนี้ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอลาไปก่อน รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพจะกลับอีกครั้งหนึ่งในคราวหน้า เราจะไปดูหลักแหล่งเงินได้นอกประเทศกันบ้าง วันนี้ชุติพงศ์สมทรัพย์ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร
รายการรู้กฎหมายกับมหาวิทยาลัยพายัพ โดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์